เส้นนี้จะเกลี้ยวกราดมากกว่าเส้นนู้นนะผู้คนที่เราเจอค่ะก็จะแบบ หยิบแซงมาปาดๆหน่อย
โอ้ย มาแล้ว
yes เราห้ามออกนอกเลนตัวเองนี่ล้ำเส้นขาวเข้าไปหรือยัง อันนี้ถือว่าคันยังกระเปียกอยู่นะคะจริงๆเป็นรถพ่วงคันใหญ่มากนะคะ
อืมจะจอดเป็นจอดจักรยาน
อันนี้คุณจะหล่นไหลทางแล้วนะคุณนักเรียน <laughs> โอ้โห แต่อย่าเลยเส้นเหลืองออกไปเด็ดขาดนะคะเผื่อใครแซงเขาจะได้แซงง่าย
โอ้ตายแล้ว อ๋อ
แล้วห้ามแอบมองกระจกข้างไม่งั้นเดี๋ยวเราเสียสมาธิเพราะข้างหน้าเราก็จะโค้งเนี่ยพี่ก็มองไปถึงโค้งนู้นเลย
จ้า อือหือ
ถ้าไม่ไปก็เร่งอีกนิดนึงเบาๆแต่อย่าล้นเส้นเหลืองเด็ดขาดนะคะล้นเส้นขาวยังไม่หายนะเท่าล้นเส้นเหลืองพอล้นเส้นเหลืองคันอื่นกำลังใช้ความเร็วจะแซงเราอย่างเงี้ยก็กระแทกกัน
อืม อืมอุ้ยใครมาวะ
มองตรง <laughs> เหมือนใครมาบ้านไม่ได้นัดใครมาวะ เขาก็มีสิทธิ์ใช้ทางของเขาไงอย่าเริ่มเมานะห้ามเมานะ
ไม่เมาแต่จัดยังไงให้มันถูกเดี๋ยว
จริงๆพี่จับถูกตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ตอนเนี้ยเครื่องมันสรวนไปหน่อยนะคะข้างหน้าเราจะโค้งซ้ายแล้วต่อด้วยขวา
ไม่ต่อด้วย
นะคะใช่ก็มีความเร็วผสมเล็กน้อยจะได้โค้งง่ายนะคะตรงไหนถ้าเราไม่ไหวก็รอที่เบรกได้แต่ถ้าปล่อยเบรกแล้วมันไม่ไปค่ะต้องเร่งช่วยและแสดงว่ามันขึ้นเนินนิดหน่อย
อ่า อืม ฉันเข้าใจคันเร่งเนี่ย น่ารักชิบหายเลย
ถูกต้อง
ลืมโค้งทำ
เนี่ยถ้าไม่ไหวแล้วก็เนี่ยกลับมาที่เบรกก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่ไหวก็แตะเบรกเบาๆแล้วมองซ้ายไกลๆมองยาวๆไว้มองยาวไว้
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ทำให้รถตรงทางค่ะ แล้วเร่งอีกนิดนึงอย่างเงี้ยเพราะเตรียมแรงก่อนที่จะโค้งก่อน
รักจัง
หลังจากนั้นก็มารอที่เบรกถ้าพี่ไม่มั่นใจแต่ยังไม่ต้องกดเบรกอะค่ะอันนั้นคันเร่งนะที่รออยู่นะ
ใช่ใช่
<laughs> โอ้ใจสู้
รู้อันนี้รู้อยู่แต่แบบพยายามจะแบบ
ใจสู้ มันไปได้ใช่ไหม
จะให้มันแบบเออใช่อ่ะ
แต่นี่แหละต้องยั้งว่าเราไม่ต้องกดมันให้มันใช้แรงที่มีไปเรื่อยๆให้ได้
อ่ะ
แล้วก็ไปตามเลนตัวเองเหมือนเดิมค่ะเห็นไหมเราไม่ต้องไปสนใจเขาแต่ถ้าพี่มองกระจกบ่อยๆอ่ะพี่จะตกใจเขามาอีกแล้วทางข้างหน้าข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมใช่ใช่
ก็อยู่กับตัวเองให้ได้ก่อนรักษาเลนให้ได้ก่อนแล้วก็มองไกลๆอย่างเงี้ยค่ะมีใครจะหลบพ่วงเนี่ยล้ำมาหาเลนเราไหมแต่ถ้าไม่มีก็เราอยู่ในเลนได้หรือยังถ้ามองตามมอเตอร์ไซค์คันนู้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ไปก็เร่งอีกนิดนึงเพราะมันขึ้นเนินหน่อยนึง เนี่ยตรงเนี้ยมีซอยด้านขวาเข้าไปได้เราตรงไปก็จริงพี่ก็ระวังดูรถออกมาไหมแต่ดูแค่แป๊บเดียวนะถ้าดูนานเราก็จะเสียเลนนะคะ
โอเค เออ
นี่แหละแล้วก็มองไกลห้ามล้นเส้นด้านขวาเด็ดขาด
อืม
เห็นไหมถ้าเราไม่ไปกระแทกเขาอ่ะเขาแซงสบายใจก็ไม่มาอะไรกับเราแต่ถ้าเราอยู่หมิ่นเหม่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบีบแตรเตือนหน่อยว่าเฮ้ยอยู่อย่าออกมานะฉันจะทำนู่นนี่นั่นนะ
อืม
แต่ตอนนี้เราได้มีคันเร่งบ้างเนี่ย
อืมกำลังจิตสัมผัสไปที่ปลาย
นักเรียน นักเรียนดิฉัน
เท้าอยู่ว่า
นักเรียนดิฉันหยุดหายใจแล้วตอนนี้
มึงมึงมึง มึงแตะหรือว่ามึงทำอะไร <laughs> กำลังสั่งปลายเท้า
แต่จะมีช่วงหนึ่งที่เราเจอถนนหลักอีกเส้นหนึ่งอะค่ะแต่มันดีหน่อยตรงที่ถนนหลักนั้นอะมันเป็นทางตรงนะคะ
อืม เขากำลังควบคุมกับรองเท้าเขาอยู่
ใช่นี่แหละเพราะฉะนั้นสร้างความคุ้นชินถ้าเกิดพี่ ผ่านถนนเส้นนี้ไปได้ถึงแม้ไม่ได้พรีเมียมมากอะค่ะในหมู่บ้านเราก็จะพอจะผ่านไปได้อย่าไปตกใจเขานะคะมองตรงไว้ค่ะ
ค่ะ โอ้ยชิป
แล้วไม่ต้องเร่งหนีเขาค่ะผ่านไปช้าๆเอออันเนี้ย
อ๋อ อย่าอย่าอย่า yes yes
เราก็จะมองตรงแล้วก็โค้งขวา
โอ้ ยตื่นเต้น
เนี่ยค่ะมองตรงมองขวาสลับกันอย่างเงี้ยแต่อย่าล้นเส้นเหลืองนะ
อืม
ตรงเนี้ยพี่ก็ต้องปล่อยเบรกเลยเพราะมันขึ้นเนินนิดนึงแล้วมองไกลๆค่ะมองไกลๆ
อืม
เอออย่ามองหาเขานะคะ
โอเค
เออนั่นแหละแล้วล้อตรงเมื่อไหร่ก่อน
yes
แล้วก็ลิ่งแค่เบาๆแล้วระวังฝั่งนู้นสวนเลนมาต้องกินเส้นเหลืองเราเพราะตอนนั้นจอดขวางเลนเต็มๆเลย
อือหือ
แต่ถ้าไม่มีใครสวนเลนมาก็สบายใจหน่อย
อ่า
เออแล้วก็มองไกลไปข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมนี่ก็จะเป็นแค่ทางโค้งก็คือบิดซ้ายบิดขวาพี่ไปได้ไม่เหมือนทางเลี้ยว แล้วก็พยายามอย่ามองใกล้มองไกลไว้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
แล้วมันทุกเยอะอย่างที่บอกอะค่ะเขามาวิ่งดินกันทุกวันนะคะใช่
กี่พัน มาเยอะจัง แกอย่ามาหาฉัน
ใช่อันนี้ก็มาหาข้างหลังก็ตามมานะคะ
โอ้โห
คันที่จะออกมาเมื่อกี้นั่นแหละ
อ๋ออยู่เป็นเพื่อนกัน
เนี่ยอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ใช่
เรารักกัน
เนี่ยพี่จะได้ feel ว่าเอ้ยถ้าฉันขับไปหัวหินฉันต้องเจอทั้งรถเมล์รถบรรทุกเนี่ย
อ่าใช่
feel มันเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
เยอะนั่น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 ไง
เออแล้วก็เนี่ยค่ะเคลื่อนรถต่อเนื่องของเราไป โดยเฉพาะตอนรถบรรทุกแซงเราอะค่ะ เราอย่าไปมองเขานะพี่ก็ใช้ท่าเทียบทางเท้าที่เราซ้อมมาก็คือไต่เส้นขาวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ต้องเร่งหน่อยๆแล้วนะคะเพราะว่าเรา slow motion ในการขับถนนเส้นนี้มานานแล้วนะคะ เออแล้วก็มองตรงไว้ค่ะมองตรงไว้ นั่นแหละ มองยาวๆไว้ เนี่ยค่ะแล้วก็แนบเส้นขาวให้ได้
เขาจะแซงเราใช่ไหมแล้วทำไมต้องเราต้องผ่อน
เนี่ยพี่ ก็ยกคันเร่งค่ะ ถูกต้อง
อ่า
อย่าไปมองเขานะ
จ้ะ
เดี๋ยวเขากะระยะท้ายเองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราอย่าออกไปเกินเส้นเหลืองนะคะพี่ให้รถบรรทุกแซงแต่พี่จะบังสาวยาคูไม่ได้นะคะโอ้โห ตอนนี้รถขยะบังเล้นซ้ายของพี่ดังนั้นเราต้องล้ำไปเลนขวาตรงทางโค้งก็ต้อง
โอ ล้ำไปเลนขวา
ใช่เพราะเลนเราโดนบัง
โอ้ยโหดร้าย
เขาบังเลนเราไหม
บังเราจะไปไงวะ
เขาบังเลนเราไหม
เขาบังอยู่นะ
เขาบังเลนเราไหม
บังมากเลยฉันจะไปไงอ่ะ
เขาบังเลนนู้นใช่ไหมไม่ได้บังเลนนี้
เออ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 
พี่ก็ต้องระวังพี่ก็ต้องแตะเบรกก่อนแตะเบรกก่อนนะคะ
แล้วโอ้ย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 ชิบหาย
เออพอเขาไม่รอเขาเห็นเราแล้วพี่ก็ปล่อยเบรกเลยเนี่ยต้องมาอย่างเชิงไงเนี้ยว่าเขาเห็นเราแล้ว
อ๋อโอ้ยอย่าเพิ่งมา
เนี่ยค่ะเขาแค่จิ้มๆอย่างนั้นแหละแต่พี่ไม่ต้องเร่งหนีเขานะคะต้องยกคันเร่งนะแล้วมองไกลๆมองทางนู้นมองทางนู้น
โอ้ย โอ้ย โอ้ยชิบหาย
แล้วอย่าไปมองเขา <laughs> เห็นไหมขับรถมันต้องแก้ปัญหาด้วย
โอ้ย
แล้วก็เร่งเบาๆค่ะ
เหนื่อย
<laughs> นี่ขับรถหรือแบกรถเนี่ย แล้วข้างหน้าไฟเหลืองกระพริบรูปสามแยกนั่นค่ะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวากัน
โอ้
พี่ก็เติมคันเร่งขึ้นสะพานไปก่อนแล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้ค่ะเราไปหยุดรอตรงจุดที่เราจะเลี้ยวขวาได้หยุดเพื่อดูรถที่จะโค้งมาจากทางด้านนู้นแล้วรถที่ออกมาจากในซอยนะคะ
ชิบหายคันใหญ่เลย
อย่าไปสนใจเขาอ่ะ <laughs> เราก็ชิดเส้นเหลืองไว้เหมือนที่เราซ้อมมา
อ๋ Yes
นั่นแหละเดี๋ยวเขาก็แวะเก็บขยะของเขาตามภาษานะคะ แล้วก็ชะลอไว้แล้วก็แนบเส้นเหลืองไว้แนบเส้นเหลืองไว้มีใครอยู่ในซอยนู้นไหม
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไม่มี
แล้วฝั่งตรงข้ามมาไหม
ไม่มี
โอเคแล้วเราเลี้ยวได้ไหมค่อยๆเลี้ยวค่ะแล้วอยู่ในเลนตัวเองนะแล้วก็ไม่ต้องกดคันเร่งเยอะนะคะ
ไปเลยนะ
เราอยู่ในเส้นเหลืองตัวเองให้ได้ค่ะแล้วมองยาวๆไว้
Yes.
เนี่ยเราก็มาโค้งกันข้างๆน้ำต่อนะคะ
Oh yeah.
เดี๋ยวก็จะโค้งขวาต่อด้วยซ้ายต่อด้วยขวาต่อด้วยซ้าย
ขอบคุณคุณนัท
เนี่ยตามที่พี่เห็นเสาไฟเห็นไหมสายไฟมันเป็นอย่างนี้เลยนั่นแหละตามทางพี่เลย
เห็น อืม อ้ายฉันรักเธอจัง
นั่นแหละค่ะ
อารยา
เพราะฉะนั้นอยู่ในเลนตัวเองให้ได้ถ้าใครแซงก็ไม่เดือดร้อนเราเขาก็ไม่เดือดร้อนด้วยนะคะ เออ นั่นแหละพยายามมองไกลไว้เนี่ยตรงเนี้ยส่วนมากเจอตรงเนี้ยคุณน่าจะให้นักเรียนฝึกเองเพราะว่าถ้าไม่มีรถก็ให้เขาฟรีสไตล์แล้วจะได้รู้ว่าอ๋อฉันใช้พวงมาลัยเยอะไปสายตาฉันมองผิดไป
เออใช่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 
นี่แหละ
สำคัญ การใช้พวงมาลัยนี่
เนี่ยฝรั่งมากสุดก็แค่ทาง นั่นแหละพี่คิดว่าถ้าพี่เลี้ยวแถวนี้จนเก่งเลยพี่จะเก่งเลยไหมการใช้พวงมาลัยเนี่ย
คิดว่า
นี่แหละพี่ว่า
<laughs> แต่ตาเนี่ยฉันจะไปไหนเนี่ยนี่ใช่ไหมอุ้ยแต่เราเคอะเราจะไปเลนน้ำแล้วเนี่ย
แก ถูกต้องคุณไปล้ำเลนก็อยู่แกให้น้องชายแกขับมาให้อะค่ะแล้วก็มาเริ่มตรงจุดที่คุณนัทให้แกเริ่มตอนนั้นแหละ
อืม โอ้ใช่
แกก็บอกพี่เลี้ยวอยู่เลย3 เดือนครูทุกเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยวันละชั่วโมง
อืม อืม
เนี่ยมาเลี้ยวล็อกนี้แหละจนคล่องอย่างเงี้ย
โอ้ ยมาแล้วพี่
เราดูแค่เลนตัวเองนะคะอย่าไปมองเขาเด็ดขาดเพราะเขาใช้ความเร็ว
พี่ โอ้ไม่ได้ จริงป่ะ
ถ้าไม่ไหวก็อยู่ที่เบรกไว้อย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
แล้วก็อยู่ในเลนตัวเองไว้อย่าไปมองเขาเยอะนะคะ
โอ้ย โอ้โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะ
อยู่ที่เบรกแค่นี้แหละแล้วก็มองไกลๆมองไกลมองไกลอย่าไปมองเขา เนี่ยต่างคนต่างทำหน้าที่ <laughs> แล้วข้างหน้าเราจะโค้งขวาต่อ สามีมาเห็นปุ๊บโอเคอยู่ ขับได้แบบว่าตื่นเต้นตลอดทางเลย
Adventure
ใช่แล้วก็อย่าล้ำเหลืองนะคะเผื่อเจ้าของเลนเขาสวนเลนมา
ถนนมันนิดเดียวเองนะ
ถูกต้องอะค่ะมันจะพอดีพอดี
มันก็สวนกันมาได้เนาะ
แล้วตอนนี้เราซิ่งไปไหมคะ
จริง
แล้วเราอยู่ในเลนได้ไหมคะเราได้มองไหมว่ารถ10 ล้อสวนมาหรือเปล่าโอ้ดูกินเลนก็สิโอ้โห
คุณอาร์ต
กลัวซ้ายจะตกน้ำไงกลัวซ้ายเบียดรั้วก็กินไปก่อนแล้วกันเอาตัวรอดอยู่คนเดียว
โอ้ ย รักจัง
นี่แหละแม้ในสนามกับชีวิตจริงอ่ะนี่ขนาดชีวิตจริงที่พี่ไม่เจอใครเลยถูกไหม
อืมจะเจอใครมึงด่า
น่าใช่แล้วข้างหลังมีใครตามเรามาไหมคะ
ไม่มีนะ
ก็ยังชั่วแล้วทางซ้ายมีตามมาไหม
โอ้ยมี
นั่นแหละแล้วก็ขับตามเลนเราอะค่ะ
มาอย่างไวเลย
ทุกคนเข้าไวหมดแล้วยกเว้นเรานี่แหละ
อืมไปเถอะ
เขาต้องไปอยู่แล้วค่ะก็ไม่รอดหรอก เดี๋ยวข้างหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายกันนะคะ
โอ้ย
เลี้ยวซ้ายก็คืออาจจะต้องหมุนพวงมาลัยเพิ่มนิดหน่อยช่วง
เอาแล้วสิเอาแล้วสิ
ที่เราจะเลี้ยวเสร็จเห็นไหมเนี่ยเขาจะกินเลนกันอยู่แล้ว
เอาแล้วสิเอาแล้วสิเอาแล้วสิ
แต่อย่าไปมองรถสวนนะถ้าพี่มองแค่ซ้ายนานๆนะคะเดี๋ยวพี่จะอยู่ในเลนไม่ได้
แตะเบรกไหม
แล้วก็ระวังรถออกมาจากทางแยกด้านขวาด้วยนะคะต้องแตะเบรกด้วยนะพอใกล้ถึงทางโค้งเนี่ยค่ะ
โอ้โอ้โอ้ เราจะเลี้ยวใช่ไหม
ไปทางนู้นอยู่ในเลนได้ไหมนู่นทางนู้นมองตรงนู้นแล้วก็ปล่อยเบรกด้วยรถยังไม่เคลื่อนเลยแล้วมองคันส้มไว้ดึงรถเราให้ตรงกับส้มให้ได้อย่างเงี้ยค่ะค่อยๆใช้พวงมาลัย
โอ้ยไปไกลจังพวงมาลัยอ่ะ
พอรถตรง <laughs> รถไม่ใช่พวงมาลัย อ่า แล้วป้ายสีเหลืองด้านซ้ายบอกว่าระวังรถที่มาจากทางด้านขวาค่ะแต่เราตรงไป
ค่ะ
เมื่อวานเหงื่อเต็มหลังวันนี้เหงื่อเต็มตัว
ไม่รู้เหงื่อตรงไหนแล้วทีเนี้ย เหงื่อออกแต่ตา
นี่แหละการที่เราแบบทำอะไรเกินทักษะไปนิดหน่อยค่ะมันจะรู้สึกแบบตื่นเต้นเกร็งๆหน่อยแต่ถ้าอะไรที่มันเหมาะกับทักษะเรามันจะรู้สึกว่ายังพอไปได้ไม่ต้องลุ้นมากอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่นี่แหละเวลาเรียนอ่ะคุณน่าจะให้นักเรียนทำเกินทักษะบ้างเขาจะได้ไม่ไปซ่าเองอย่างเงี้ย
ทีหลังจะได้หัดเล่นเกม
เห็นไหมเขาจอดตีนสะพาน
โอ้โหมึงเล่นแบบนี้เลย
พี่ก็ต้องอ้อมเส้นเหลืองไปหน่อย
ชีพหายเลย
ช่วงชิงกับรถที่ลงจากสะพานอีกแล้วพี่ต้องเร่งขึ้นสะพานด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมปัญหาบางทีไม่ได้เกิดจากเราแต่มีคนสร้างให้พี่ก็ต้องนั่งแก้
อืม อืม แล้วเราจะรู้ไหมว่าเนี่ย
ก็ต้องลุ้นนะคะ
เสี่ยงวัดดวงมากเลยนะเนี่ยว่าจะมีรถมาไหม
ใช่ถูกต้องเนี่ยบ้านเราต้องขับแบบวัดดวงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาก่อนเพราะเราจะขอเลนเช็คกระจกขวามีใครมาไหม
ไม่ไม่ยังไม่มี
แล้วก็มองตรงไว้ค่ะ
เอามาข้างหน้ามีมอเตอร์ไซค์มา
เนี่ยเราก็คล่อมเหลืองไปนิดหน่อยแต่อย่าเบียดรถเขานะคะ
โอเค อืม
แล้วก็อย่าเบียดมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
ไม่รู้ละ
นั่นแหละ
แย
กลับมาซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้ายด้วยนะคะเปิดทันไหมล่ะไม่ทันเข้ามาตั้งนานแล้ว
่ ไม่ได้
พี่จะแตะเบรกเปิดไฟเลี้ยวอย่างนี้ไม่ได้นะ แล้วก็ค่อยเร่งเบาๆเพื่อให้รถขึ้นสะพานได้ก็พอค่ะอย่ามองขอบสะพานอย่าจ้องรถสวนถ้ามีนะให้มองแค่ล็อกเลนที่เราไปได้ค่ะอย่าจ้องเส้นตรงพื้นเด็ดขาดให้มองไปไกลตรงตึกตรงนั้นฉันตรงกับอะไรดีนะ
อ๋อ อืม
ลงไปเดี๋ยวเราตรงไปนะคะแต่ด้านขวาเนี่ยจะมีรถออกมาอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องระวังเขาจะกินเส้นเหลืองพี่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วอย่าไปมองเขานานนะมองเลนตัวเองไว้อะค่ะ
อืม
ถ้าเร็วไปแตะเบรกนิดๆได้ให้เราควบคุมรถอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วผ่านตรงนี้พี่ต้องผ่านช้าๆนะเผื่อเขาออกมาแล้วไม่มองเรา
อ๋อ
ส่วนเราจะตรงไปเรื่อยๆนะคะ
พอไม่มีเราก็ไปใช่ไหม
เห็นไหมมันบังกัน เนี่ยมันบังกันมันมองไม่เห็น แล้วข้างหลังกระจกขวามีใครตามมาไหมคะ
มีค่ะ
มีไหม
พี่เบิ้ม
กระจกขวามีไหม
นี่
โอเคเป็นรถเก๋งใช่ไหมคะ
ไม่ พี่เบิ้ม
เราอยู่ในเลนเตะได้ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามีคนขับตาม
อืม
ก็ต้องอยู่ในเลนให้ได้เผื่อเขาจะแซงเราห้ามล้ำเส้นเหลืองนะคะ แล้วมองคันสีดำคันนู้นไว้
ค่ะ
นั่นแหละ แล้วก็ห้ามตกเส้นขาวนะคะคิดว่าตกเส้นขาวไปเราต้องเบียดมอเตอร์ไซค์แน่นอนนะคะ แล้วก็อย่ามองใกล้นะถ้ารู้สึกเซเมื่อไหร่แสดงว่าเราอาจจะมองใกล้ไปนะคะ
อืม อืมมันเรื่องจริงนะ
ใช่ถ้ามองใกล้ก็คือเละ
พอหักปุ๊บเดียวเท่านั้นน่ะ
เห็นไหมแต่ที่พี่มองยาวพี่เห็นแล้วด้านขวามีรถแมคโครทำงานอยู่อย่างเงี้ย
อืม
แต่ไม่เกี่ยวกับเลนเราอย่างเงี้ยแค่เห็นเขาเคลื่อนไหวจะได้ไม่ตกใจมาก
ค่ะ
ถังขยะด้านซ้ายเขาล้ำเส้นขาวไหมอ๋อไม่ล้ำดังนั้นฉันอยู่ในเลนตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ถ้าพี่ดวงกุดกว่านั้นลมมาแรงๆพัดถังขยะปลิวมาอย่างเงี้ยบังหน้ารถเราต้องหาวิธีแก้ปัญหาต่อไป เห็นไหมเป็นทางตรงสบายใจไหม
สบายใจ
ทางตรงใครก็ขับได้ค่ะ แต่เดี๋ยวสุดทางเราก็จะเลี้ยวกันต่อนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ไปเจอสะพานแคบกันต่อนะคะคุณน่าชอบถนนเส้นนี้มากเลย
อืม เออเนาะ
ใช่มันมีความสุข
อืมจนจะรู้จักตรงนี้
มันมีความสุขอะ เวลาเห็นนักเรียนแบบเกรงๆอย่างเงี้ย
อืมโหดร้าย
แต่มันไม่ได้ถึงกับโล่งแบบไม่เจอผู้คนเลยอะค่ะก็จะมีโจทย์มาให้เราแก้นิดๆหน่อยๆ
มันมีโจทย์เยอะอยู่เดี๋ยวก็มีรถขนปุ๋ย
แต่ไม่ได้หนาแน่นเท่าแบบถนนหลักที่คุณณัฐขับไปเติมน้ำมันในนั้นมันเยอะไปมันหลายมิติมือใหม่ก็จะมองไม่ทันนะคะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวโค้งหน้าที่เลี้ยวซ้ายค่ะ
ค่ะ
นักเรียนจะเลี้ยวสองแบบไม่กินเลนไปซ้ายก็กินเลนไปทางนู้นเลย
อืม
พี่ต้องเลี้ยวอยู่ในเลนให้ได้เป็นคนแรกของโลกนะคะที่คุณณัฐพามาฝึกนะคะ
เอาอีกแล้ว ขนาดเหยียบคลัตช์ยังไม่ได้เลย จะคนแรกอะไรที่คนแรกนี่ความรู้สึกว่า
ใช่พี่ต้องเปิดโลกทำให้ทุกคนรู้ว่านี่เห็นไหมเนี่ยตัวอย่างนะ
ฉันจะไม่รักษาแชมป์
ใช่ ซึ่งเลี้ยวตรงนี้ค่ะมันต้องหมุนพวงมาลัยช่วยทีละนิดทีละนิดเพราะถ้าไม่หมุนมันจะเลี้ยวไม่ได้แต่ถ้าพี่หมุนเร็วก็คือตกน้ำด้านซ้ายเลย
ใช่ อืม
แต่ถ้าพี่ไม่ได้หมุนพี่จะกินเลนฝั่งตรงข้ามที่รถสวนมา
นะ จำไม่ได้เลย
<laughs> สุดทางตรงนู้นนะก่อนจะเลี้ยวพี่ก็เหลือบมองซ้ายนะมีใครจะสวนเลนไหม
อืม
ถ้าเห็นรถจะสวนเลนนะคะเราชะลอช้าๆให้เขาเลี้ยวเสร็จสิ้นก่อน
อืม
ไอเราอะเลี้ยวอยู่ในเลนได้แหละเพราะมีครูฝึกช่วยแต่เขาอะเขาอยู่ในเลนได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อืม ค่ะ อืม อันนี้เราไปซ้ายใช่ไหมคะเราต้องเบรกไปเบรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้องใกล้ๆก่อนเราถึงจะเบรกแต่ถ้าเบรกตั้งแต่ไกลอย่างเงี้ยรถมันจะไม่มีแรงไปถึงตรงนั้น
อืม
เนี่ยต้องเปิดไฟเลี้ยวนะเพราะข้างหน้าตรงไปได้ด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็อย่าออกนอกเส้นเหลืองนะ
ค่ะ
พอใกล้ตรงนี้ค่ะพี่ก็มารอที่เบรกไว้แล้วแต่เบรกน้อยๆแล้วพี่มองซ้ายไกลๆมีใครจะสวนกับพี่ไหม
ตายแล้ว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  ไม่มี
ก็สบายใจหน่อยเนี่ยถ้ามันยังเร็วไปพี่กดเบรกลงไปอีก ทำให้รถช้าลงอีกค่ะกดเบรกลงไปอีกนิด เบรกลงไปอีกนะคะแล้วอย่าหมุนเยอะนะค่อยๆหมุนนะคะเนี่ยหมุนเพิ่มมาทีละนิด แล้วมองไกลแล้วก็แค่ปล่อยเบรกนะไม่ต้องเร่ง แล้วก็เตรียมคืนล้อค่ะมองทางนู้นไม่ต้องเร่งนะไม่ต้องเร่งล้อคันเร่งอยู่เนี่ย
อืม
<laughs> แล้วตกใจข้างหลังปีนมาเฮือไปนู่นน่ะ แล้วก็เร่งเบาๆนะคะเนี่ยใจมันสั่งว่าอยากจะไปแต่ทักษะไม่ได้ทุกคนก็เลยออโต้ไปคันเร่งหมดเลย
อืมใช่ใช่กลัว
แต่ตอนเนี้ยต้องเร่งแล้วนะคะ
มันเริ่มเกรงใจแล้วไงมันเริ่มมีความเกรงใจคันหลัง
แต่ตอนเนี้ยต้องเร่งแล้วนะคะตอนนี้ต้องเกรงใจได้แล้วเพราะว่าเป็นทางตรงแล้วนะคะ
อุ้ยตายแล้ว อุ้ยตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วชิบหายมาสองคันเลย ไปเถอะ
นี่เป็นไง ไงป้ายแดงไม่สนใจ
ไปแดงด้วยเนาะมัน จ้ะไม่เป็นไร
นี่แหละ
เราก็ต้องไปได้
เนี่ยถ้าเลี้ยวอย่างเงี้ยเลี้ยวยากที่คุณณัฐบอกถ้าหมุนอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่ผ่านมาเห็นไหมเราแค่บิดๆอย่างเงี้ยอย่างนั้นไม่ยากยังพอไปได้แต่ถามว่ายังตื่นเต้นไหมสำหรับมือใหม่มันตื่นเต้นแหละแต่ไม่น่ากลัวเท่าเมื่อกี้สำหรับมือใหม่
อ่า อ่าใช่ค่ะ ตื่นเต้นทุกมุม
ไอเลี้ยวอย่างเงี้ยก็เหมือนที่เราเลี้ยวในลานทั้งหมดของเมื่อวานนะคะเห็นไหมหักศอกคืนหักศอกคืนอย่างเงี้ย เดี๋ยวตรงไปสุดถนนนะคะก็จะเป็นสะพานแคบ ตรงนั้นจะยากหน่อยก็คือพอผ่านสะพานปุ๊บพี่ต้องโค้งขวาแล้วต่อด้วยซ้ายอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เหมือนคันนั้นจอดล้ำเลนนะคะถ้าเกิดไม่มีใครสวนเลนมาพี่ก็สบายใจได้ไม่มีใครล้ำพี่แน่นอน
ค่ะ
หน้าที่เราก็เหมือนเดิมค่ะอยู่ในเลนตัวเองให้ได้
จะไปหาเขา
เนี่ยค่ะห้ามไปหาเขาเด็ดขาดนะคะ
อันนี้ไปขวา
เดี๋ยวขึ้นสะพานแล้วก็จะโค้งขวาอย่างเงี้ยค่ะ
โค้งขวา มันเป็นทางเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะส่วนเลนกันมีแค่คนละเลนเราหนึ่งเลนเขาหนึ่งเลน
อ๋อ yes
อืม
ไม่ต้องเร่งมากเนาะ
ใช่ค่ะ
หรือว่ายังไง เอายังไงดีวะ
นี่แหละปล่อยให้มันไหลไปเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตอนที่ขึ้นเขาขึ้นไหวไหม
จริงเหรอ ไม่น่าจะไหวจริง
แต่รถเรากำลังเยอะอยู่นะฮะ
ๆอ้าวเหรอเฮ้ยทำไมมีความสุขมันไม่เยอะอะ
ใช่ ไม่เยอะเลยแหละอยากจะเร่งเองเนี่ยให้ดูว่าล้อหน้าปีนขึ้นไปได้ไหมแรงเหลือพอล้อหลังไหม้เออเนี่ย
<laughs> ได ได้
แล้วพี่ก็เร่งแค่เบาๆเดี๋ยวเปิดถึงตอนที่จะลงเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็กลับมารอที่เบรกเพราะมันต้องใช้พวงมาลัยด้วยแล้วก็แตะเบรกไว้อย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเบรกใช่ไหม
แล้วก็มองทางที่เราต้องการพารถไปค่ะ
ค่ะ
เนี่ยมันยังเร็วไปได้กดเบรกไว้ไหม
ไม่
<laughs> เออแบบมองเหลี่ยมนั้นด้วยเพราะมันลงเนินมันจะเร็วอย่างเงี้ยขณะไม่มีคันเร่งเห็นไหมแล้วพี่ก็มองตรงมองขวามีใครสวนเลนกับเราไหมอยู่ในเลนให้ได้หรือเราคล่อมเลนเขาอยู่ไหมคะ
อืม ค่ะ คว่ำมาก
คล่อมมากด้วยตรงนั้นเราจะโค้งซ้ายกันต่อนะคะ
มาแล้วแท็กซี่แท็กซี่
อย่าไปมองเขานะอยู่ในเลนเต้ได้ เห็นไหมเขากินเลนเราไหมคล่อมเส้นเหลืองมาเลยไหม
อืม
นี่แหละบ้านเราเขาเลี้ยวกันอย่างนี้ค่ะ
อะไรวะ
แล้วเนี่ยตรงเนี้ยถ้าพี่ไม่มั่นใจพี่ก็กลับมารอที่เบรก
เนาะ
เนี่ยค่ะแล้วมองซ้ายไกลๆค่อยๆเลี้ยวช้าๆอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โอ้ตาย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 
รถช้าเราเลี้ยวช้าได้ไม่ต้องทำอะไรเร็วแล้วอย่าไปรอที่คันเร่งก่อนนะ
โอเค
พวงมาลัยต้องตรงแล้วเท้าก็ย้ายอย่างเงี้ยถึงจะถูกแต่ทุกทีอ่ะพวงมาลัยไม่ตรงแต่เท้าพี่ย้ายรอแล้ว
yes อืม ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าเข้ามาก่อน
นี่ก็คุยกับใคร พวงมาลัยจับถูกหรือเปล่าก่อนอันดับแรกอ่ะ
ไม่ไม่น่าละมันไม่ถูก
เฮ้ยทำไมตรงใช่เห็นไหม
เพราะมัน
ตำแหน่งการจับก็มีผล
อ่า yes
เดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นสะพานแคบแล้วเป็นสามแยกอีกนะคะ เห็นไหมเนี่ยเขาเลี้ยวกินเส้นเหลืองกันหมดแหละแถวเนี้ย
อืม
เขาไม่ชะลอค่ะมันก็เลยต้องเลี้ยวแล้วใช้แรงเหวี่ยงกินมาที่เลนคนอื่น แต่การเลี้ยวแบบมีวินัยอ่ะ